Hello สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map นี้นะฮะ map นี้มีชื่อว่า Color Block นั่นเอง โดยใน map นี้นั้นเขาจะกำหนดสีมาให้เรานะว่าเราจะต้องไปยืนอยู่บนสีไหนนะ เห็นไหม อย่างเช่นเขาให้เลือกสีนี้ เราก็จะต้องไปยืนอยู่บนสีนั้น ถ้าเกิดเราเลือกไม่ทันนี่เราก็ร่วงลงไปได้เลยนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะเผื่อ3คนนี้จะร่วงไป อันนี้เขาให้เลือก เรียบร้อย เขาให้เลือกเป็นสีแดงอ่อนนะฮะ โดยในรอบนี้ก็ไม่มีใครชนะเลยนะฮะ อันนี้คือให้เลือกแมป เนี่ยเราเลือกแมปนี้แล้วกัน แมปนี้ดูแปลกดี ไม่เคยเล่นด้วย เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ โอ้แล้วเราเป็นอะไรเนี่ย ผีเสื้ออย่างนั้นเหรอ อุ๊ย สีน้ำเงิน ฮะ โอ้ ขนาดมีปีกแล้วยังตกลงไปได้เลย ว้าว โอ้ สีเขียว สวัสดีเพื่อน เข้ามาเลย สีเขียว ต่อไปสีอะไร สีเขียวเข้ม สีเขียวเข้ม โอเค โห เพื่อนอยู่ตรงนั้นกันเต็มเลย สีขาว โอ้ สีขาวเหลือ2วิ ตะกี้เกือบไม่รอดนะฮะ มาดูกันต่อ สีแดง สีแดง โอเค ฮะ ยังรอดกันอยู่ ยังรอดกันอยู่ สีแดงแล้ว ในช่วงหลังๆนี่วินาทีมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็จะต้องใช้ไหวพริบให้ดีหน่อย สีน้ำเงิน ฮะ เร็วเพื่อน โอ้ยไม่ทัน เพื่อนคนนั้น อ้าว what อะไรเนี่ย ฮะ สีเหลือง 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 no ยังนะ <laughs> โอ้มีเพื่อนตกลงไปด้วย เอ้ย สีนี้ จึ๊บ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเราคนสุดท้ายแล้ว เราชนะเหรอ เย้ เราชนะ โอ้โห แล้วเต้นท่าอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห ดู เหลือวินาทีสุดท้าย มาละ เลือกแมป แมปไหนอะ แมปแรกละกัน ดูแปลกดี กลมๆเหรอ โห อันนี้น่าจะยากอยู่ มาแบบนี้ซะด้วย สีดำ โอเค ตอนนี้มี2ลูก ฮะ ได้อยู่ วิตกลงไปแล้วเพื่อน มันตกลงไปแล้ว เอ้ย นี่ สีนี้ สีนี้ ใช่ไหม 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 โอเค ยังได้อยู่นะฮะ ยังพอได้อยู่ พอได้อยู่ สีดำ สีดำ ฮะ โอเค โอเค อุ้ย เพื่อนคนนั้น อุ้ย มีคนตกลงไปด้วย สีเขียวเข้ม ได้อยู่ อุ๊ย อ้าว ยังรอดอยู่อีกเลย สีเขียว สีเขียว เดี๋ยว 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 no นะครับ จากที่ว่าคุณผู้ชมดูแมปเมื่อกี้ไปนะฮะ ถือว่าแมปเมื่อกี้แบบสนุกมากๆเลยนะฮะ สนุกมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าคนส่วนใหญ่นี่เขาเลือกอะไรกันนะ Ghost Mode แมปผีอย่างนั้นเหรอ แมปผีใช่ไหม ทำไม จะมีผีไล่ตามเหรอ ผีไล่ตามอย่างนั้นเหรอ Dark Blue เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 no อะไรกันครับเนี่ย คุณผู้ชมฮะ เห็นเมื่อกี้ไหม มันมีผีนะครับ มันไล่ตามผมนะฮะ มันไม่ได้ไล่ตามหรอก มันแช่แข็งทำให้ผมขยับไม่ได้เลย ดูสินั่น เจ้าผีตัวนั้นนะฮะ ดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ว่าดีมากๆเลยนะฮะ ผมชอบมาก เลือกกันไหนดีคุณผู้ชมฮะ อันไหนดี ว้าว ยังไม่ได้เลือกเลย แมปก็หายไปซะแล้วให้เลือกเร็วมากเลย มันคือแมปอะไรอะ อะไรเนี่ย มีพัดลมตัวยักษ์ อ๋อ มันเป่าเราใช่ไหม โอ้โห เราต้องระวังนะฮะ เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันเปลี่ยนทิศทางได้ด้วย เดี๋ยว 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 อ่าฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่าฮะ อะไรอีก Dark Green ตรงที่เรายืนอยู่ โอ้ พัดลมมาทางนี้ด้วย ก่อนนะ ค่อยๆไปเทียนิด เดี๋ยว พัดลมทางนี้ ทางนี้อีกแล้ว สีเทา สีเทา โอเค โอเค ได้อยู่ สีเทาอีกแล้ว เดี๋ยว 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 สีเทาเมื่อกี้ โอเค อุ้ย พัดลมนี้เป่าแรงเหมือนกันเนี่ย ตัวเราปิวเลย ไม่ได้ปิว ตัวเราถลายเลยเนี่ย โอ้โห อ่ะฮะ สีม่วง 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 นี่ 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 สีม่วง สีม่วง โว้ว มีคนตกลงไปด้วย Dark blue Dark blue โอเค สีน้ำเงินเข้ม เป่ามาแล้ว สีเทา สีเทา เดี๋ยว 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 นะ นี่ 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 โอเค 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 โอ้ พัดลมอยู่ข้างหน้าเลย สีแดง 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 ได้อยู่ ได้อยู่ อ่าฮะ สีชมพู สีชมพู no no ไม่ ได้ตังมา 106 บาท 106 บาทเหรอ เหรียญนี้เอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย เอาไปซื้อพวกอะไรได้มั่ง ไอเทม อะไรแบบนี้ได้ไหม น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนนะ
A few moments later.
ในสุดก็เจอแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นเหมือนแฟชั่น เราซื้อได้ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมไม่มีแฟชั่นอื่นนะ มีแค่แฟชั่นเดียวหรือไง นี้ใช้ 30 บาท ว้าว แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ลองเอาไปเล่นดูก่อนแหละ ลองเอาไปเล่นดูก่อน ตอนนี้คนอื่นเล่นอยู่เนี่ย ดูสิ จะรอดไหม ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ปีกเหรอ ซื้อไม่ได้ด้วย What วาร์ปมาเลย ยังไม่ได้เลือกแมปเลยนะ เอ้า เดี๋ยว โอเค นี่เจ้าผีร้าย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ว่าเราไปเร็วกว่า นี่ เดี๋ยวเพื่อนมาเร็ว โอเค เราจะต้องเร็วกว่าผี เราต้องเร็วกว่าผีตัวนั้นนั่นแหละ dark blue dark blue เดี๋ยวนะ ใช่นี้ไหม ไม่ใช่ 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 นี่ อันนี้นี่ โอเค ฮะ สีอะไร สีม่วง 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ สีเหลือง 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 โอเค โอเค เพื่อนมาทันพอดี เพื่อนเกือบตกแล้วเนี่ย ต่อไป มาเจนต้า สีม่วงแดง โอเค โอเค ต่อไปสีอะไร dark green เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ไม่ เราตกเลย โอ้โห และแล้วเพื่อนก็ชนะไป เวล โอเค รอบต่อมา อะไรเนี่ย และนี่คืออะไร อยู่ใต้น้ำ อุ๊ย กดไม่ทันซะด้วย นี่จะได้แมปอะไร แมปใต้น้ำ โอ้โห น่าจะยากน่าดู สีชมพู สีชมพู อ่ะฮะ โอเค มีคนเล่นแค่4คนเองเหรอเนี่ย 4คนเอง สีม่วง เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ใต้น้ำมองยากมากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าสีเดียวกันหรือเปล่า อุ้ยมีเพื่อน มุดลงไปแล้ว สีแดงอ่อน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใช่ไหม อ้าว อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว <laughs> ได้ตังค์มา 46 บาท ไม่มีใครชนะเลยรอบนี้ เราต้องมองดีๆนะ ว่ามันสีมันอยู่ใต้น้ำด้วย สีมันก็อาจจะดูซีดๆได้นะฮะ อย่าบอกนะว่า แมปกลมๆนี่อีกแล้ว แมปกลมๆนี่อีกแล้ว สีขาว เดี๋ยวสีขาว สีขาว โอเค สีขาว อ่าฮะ สีดำ เอ้ย ไม่ใช่ สีเทา สีเทา ไม่ใช่สีดำ สีเทา สีเทา เออ มีเพื่อนตกลงไปแล้ว บอกว่าเหลือแค่2คนเนาะ เหลือแค่2คนเนาะ เพื่อนตามเรามาอีก น่าจะเหลือแค่2คนนะฮะ เพื่อนคนนี้เลเวล16น่าจะเล่นมานานแล้วแน่เลยนะครับ เพื่อนไปไหนฮัลโหล โหเพื่อนยังรอดนะเนี่ยเพื่อนเกือบไม่รอดละสีแดงสีแดง สีแดง โอเค โอเค สีม่วงเดี๋ยวนะสีม่วง เดี๋ยวอุ้ย เกือบไม่รอดนะฮะ สีฟ้าเดี๋ยวก่อนสีฟ้าอ่อน อ่า ฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ สีม่วง เฮ้ยเพื่อนตกลงไปแล้ว เฮ้ย เราชนะได้ตังค์มา170 บาท โอ้โห เราชนะแล้วเย้ เราชนะแล้วทุกคนฮะเราชนะแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ เย้ แมปนี้นะฮะก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะใครที่ว่าไม่เคยมาเล่นเนี่ยก็ลองมาเล่นกันได้ดูนะ ก็ถือว่า ก็สนุกอยู่นะก็สามารถเล่นคลายเครียดได้โอ้เราอย่าไปโดนไอ้นี่นะไอ้หน้าปีศาจตรงนี้อย่าไปโดน มันจะหายได้ โอเค ใครที่ว่าอยากมาเล่นอะไรแบบนี้นะก็อย่าลืมมาเล่นแมปนี้กันด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ล่างใต้คลิปละกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายโหสีนี้ใช่ไหม โอเค ฮะสีนี้ ต่อไปสีอะไร สีดำ